สวัสดีครับพบกับ Sport Bar Update ครับและวันนี้เป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่เมื่อถึงเวลาที่อาร์เซนอลต้องเสริมแนวรุก สนับสนุนโดย TN168 รับซื้อขายรถยนต์ทุกรุ่นทุกแบรนด์ให้ราคาดีโทร 099-593-6241 Line ID NUMBER4224 เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อยครับ มิเกล อาร์เตต้าครับพาทีมปืนใหญ่คว้ารองแชมป์3ฤดูกาลติดต่อกันครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลาดแชมป์ที่หลายคนพูดถึงก็คือความคมในการจบสกอร์อาร์เซนอลกำลังเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ครับหลังจากที่คว้าตัวกองกลางตัวคุมจังหวะเกมในแดนกลางอย่างมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับตัวของซูบิเมนดี้เนี่ยก็เปิดตัวกับสโมสรอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเหตุผลที่ตัดสินใจเลือกอาร์เซนอลเนี่ยเพราะเชื่อว่าตัวเองนั้นเหมาะกับทีมนะนี่คือทีมคนหนุ่มทีมที่เปี่ยมไปด้วยแรงจูงใจความกระหายนะครับพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมเนี่ยคิดว่าเหมาะนี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลบอกว่าอันเดียแบต้ากับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยดูแลดีมากๆนะไม่มีข้อสงสัยเลยในจุดนี้แถมสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือได้กลับมาเล่นกับเพื่อนเก่านะครับอย่างมาร์ตินโอเดกาดอย่างเมริโน ซูบิเมนดี้นี่บอกว่ามีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่กับพวกเขาผมเคยเล่นร่วมกับเมริโนมาหลายปีตรงนี้สำคัญมากเพราะครั้งนี้จะทำให้การเปลี่ยนแปลงมันง่ายขึ้นสำหรับผมเพราะผมแน่ใจว่านี่จะเป็นการช่วยเหลือที่สำคัญในการมีเมริโนอยู่ตรงนี้ซูบิเมนดี้เนี่ยเซ็นสัญญาเข้ามากลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดเป็นอันดับ 4 ของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล เนาะก็เป็นรองจากเดแคนไรท์เปเป้ไคฮาแวตนะครับปัจจุบันก็เป็นซูบิเมนดี้อันดับ 4 นะครับทีนี้การเสริมเกมรุกเนี่ยแน่นอนครับภาพที่เราลุ้นกันมานานแสนนานเนาะในแดนกลางเนี่ยแก้ปัญหาและการเสียจอร์จินโญ่ การไม่ได้ต่อสัญญากับโทมัสปาเต้แหมตรงนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลปืนใหญ่หลายคนตอนแรกคิดเหมือนกันว่าอยากให้เก็บปาเต้ไว้ให้ได้ เนาะแต่สุดท้ายก็ปล่อยปาเต้หมดสัญญาเสียดายมีบ่นอุบกันบ้างแหละครับแต่ว่าพอหมดสัญญาปั๊บเรื่องมันก็แดงขึ้นมานะจริงๆหลายคนแฟนปืนรู้แล้วเรื่องของโทมัสปาเต้กับคดีที่เขาก่อไว้ นะโอ้โหเกือบต่อสัญญาแล้วไม่ได้ใช้งานฟรีๆแล้วต้องบอกว่าทีมงานก็วางแผนไว้เป็นอย่างดีแล้วแหละนะครับในการรับมือในจุดนี้เพราะว่านอกจากซูบิเมนดี้ที่ได้มาเดี๋ยวเหลือคริสเตียนนอร์การ์ด ตอนนี้ก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเชื่อว่ารอเวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับทีนี้มาดูกันที่กองหน้าตัวเป้าที่เราลุ้นรอคอยกันมายาวนานเนาะคนแรกเลยเนี่ยก็คือเบนจามินเซโก้ครับ ยืดเยื้อกันมายาวนานต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลมาหลายตลาดและใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะว่านี่คือตัวที่อาร์เตต้านั้นอยากได้มากแต่ว่าข้อแม้นั่นก็คือทีมแอร์เบไลซิกไม่อยากขายในราคาที่ต่ำกว่าที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้นะครับทั้งสื่อสโลวีเนียเลยเอาสื่อบ้านเกิดของเซโก้บอกว่า เหมือนออกมาตำหนิอาร์เซนอลที่แบบโอ้โหยอมแพ้ง่ายเหลือเกินนะยอมแพ้ในการเจรจาง่ายเหลือเกินเพราะว่าบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยยอมจ่ายเงินแค่65ล้านยูโรแต่ไลป์ซิกเนี่ยต้องการ90บวกโบนัส90ล้านยูโรบวกโบนัสซึ่งความเป็นจริงมันคือ100ล้านยูโรนะครับก็ถือว่าแพงจริงๆและเอเย่นเนี่ยก็เรียกค่าเหนื่อยให้เบนจามินเซสโก้ในระดับที่แพงมากๆแพงมากๆซึ่งตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าแพงขนาดไหน ในทางกลับกันครับฝั่งของโยเคเลส ซึ่งแสดงเจตจำนงว่า อยากจะมาอยู่อาร์เซนอล เปิดอกว่าถ้าต้องย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนเป้าหมายของเขาคืออาร์เซนอลเท่านั้น นี่ซื้อใจแฟนบอลตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยโอเคปัญหาในระหว่างทางครับในการคุยกันระหว่าง2สโมสรเนี่ยมันยังไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่ง มันยังไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งตอนเนี้ยสกายสปอร์ตระบุว่าสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยต้องการค่าตัวเริ่มแรกเลย70ล้านยูโร70ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก10ล้านยูโรมันก็จะไป80แหละ ซึ่งตรงนี้กำลังเจรจากันอยู่ในข่าวนี้ก็บอกว่าอาร์เซนอลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโยเคเลสเรียบร้อยแล้วครับดีลเนี่ยจะลุล่วงในเร็วๆนี้ เพราะว่าตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนอนุญาตให้โยเคเลสเลื่อน การกลับมาร่วมทีม pre-season ออกไปถึงวันศุกร์เปิดทางให้ได้เจรจากับอาร์เซนอลนั่นแหละ นะครับเพราะว่าโยเคเลสเคยประกาศแล้วว่าจะไม่กลับมาเข้าแคมป์ด้วยซ้ำฝั่งสปอร์ติ้งเองก็รับไม้เหมือนกันว่าอ้าวไม่ต้องเข้าเลื่อนไปก่อนก็คือเลื่อนให้ไปคุยนี่แหละครับฝั่งประธานสโมสรของสปอร์ติ้งครับเฟเดริโก วารันดาเนี่ยยืนยันว่าจะไม่ขายนักเตะในราคาถูกไม่มีหรอกข้อตกลงสุภาพบุรุษนะ นี่ พูดยากนะฮะตรงนี้ บางคนบอกว่าจริงๆแล้วก็มีนั่นแหละแต่ คนที่เคยทำหน้าที่นี้ไม่อยู่แล้ว คนที่คุยตรงนี้ไว้ไม่อยู่แล้วฮูโก้เวียน่าไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว อันนี้ก็เรื่องวงในเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะครับโยเคเลสนะถ้าการย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จจริงซึ่งผมเชื่อว่าไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้วตอนแรกผมบอกว่าไม่โยเคเลสก็เซสโก้ตอนนี้เซสโก้ดูว่าจะยากกว่ากันนะยากกว่ากันแล้วเพราะว่าเหมือนอาร์เซนอลก็ยอมแพ้เพื่อโอเคจ่ายน้อยกว่านิดนึงก็ยังดีครับเพื่อเอาส่วนต่างไปซื้อนักเตะตัวอื่นอีก อาร์เซนอลไม่ได้ต้องการแค่กองหน้าตัวเป้าต้องการปีกด้วยต้องการแนวรุกเพิ่มเติมอีกจุดนี้ก็เลยเข้าใจได้หลังจากเคยเล่นให้ไบรตันนะครับโยเคเลสก็ถูกปล่อยตอนเล่นจอนอยู่ไบรตันแทบไม่ได้เล่นเลยแหละนะถูกปล่อยยืมให้ซังเปาลีในบุนเดสลีกาปล่อยยืมให้สวอนซีแล้วก็โคเวนทรีแล้วโคเวนทรีก็ซื้อไปตอนนั้นก็แจ้งเกิดกับโคเวนทรีแล้วก็เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมาซื้อไปในราคา20ล้านปอนด์ ไปอยู่สปอร์ติ้งลิสบอน2ฤดูกาลยิงไป โหดมาก97ประตูจาก102นัดครับ ฤดูกาลที่ผ่านมายิงแฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ พาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าแชมป์ลีกคว้าบอลถ้วยก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะถือว่ายอดเยี่ยมจบจากดีลนี้ครับรายต่อไปก็มีเอเบเรซี่เอเซ่ครับตัวรุกจากคริสตัลพาเลซ คนนี้แฟนบอลก็อยากได้มากๆนะ แต่ก็มีปีกของฝั่งเชลซีครับโนนี่มาดูเอเก้ รวมไปถึงดีลที่ลุ้นใหญ่หน่อย ดีลใหญ่อย่างโรดิโก้ของเรอัลมาดริดครับน่าสนใจมากนะการเดินเกมรุกในครั้งนี้ของทีมปืนใหญ่แล้วก็อาร์เตต้านะแบต้าก็เหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าการจัดทัพเนี่ยจะจัดยังไงนะอ่ะโอเค เนื่องจาก ขาแนวรุกก็ลุ้นอยู่นะครับขาเข้าเนี่ยมีและแต่ก็มีแผนที่จะระบายนักเตะออกเหมือนกันครับในรายของโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกริสเนลสันเลอันโดทอสซานะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญคือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอีธานเอ็นวาเนลี่ตรงนี้ก็ต้องรีบจัดการเพราะว่าเชลซีนี่ก็จับจ้องอยู่เหมือนกัน นะฮะในขณะที่อาร์เซนอลก็ซื้อขายกับเชลซีมาเยอะแล้วแต่เชลซีจะมาฉกน้องชายซะแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาจัด line up 11 ตัวจริงกันค่ำคืนนี้ดีไหมลองดูกันหน่อยว่าหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรเอาแบบนักเตะอังกฤษมารวมๆกันก่อน นะโรดิโก้นี่ผมเว้นวรรคไว้ก่อนผมว่าน่าจะเป็นดีล ท้ายๆของซัมเมอร์นี้โรดิโก้ต้องรอจบศึกชิงแชมป์สโมสรโลกจริงๆโนนี่มาดูเอเก้ก็ต้องรอจบเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอเชลซีกับอาร์เซนอลซื้อขายกันมาบ่อยๆครับมันดูจะจบง่ายกว่ากันนะมันดูจะจบง่ายกว่ากันเดี๋ยวเรามาดู11ผู้เล่นตัวจริงอ่ะผมขึ้นไว้ให้ดูก่อนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวค่ำคืนนี้มาคุยกันต่อครับเพื่อนๆสาวกเดอะกันเนอร์ครับ คิดเห็นอย่างไรครับชุดนี้ลุ้นได้ทั้ง2แชมป์เลยหรือเปล่านี่ เอ๊ะหรือจะเอา4แชมป์เลย <laughs> โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ